ค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้มาแบบหน้าเต็มบ้างนะคะ ก็วันนี้จะมาให้ดูใบ เอ่อสำเนา มันมันคือกรมวิทยาศาสตร์อะค่ะ ตรวจครีมผ่านนะคะ ก็คือว่าตอนนี้รอเลข aoy อย่างที่บอกรอเลข aoy จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูคือตอนนี้ได้มาสามอัน แต่ว่าเย็นนี้คือบ่ายสามเนี้ยเดี๋ยวจะได้ของทั้งหมดทั้งหมด สิบสาม ตัวรวมถึงลาลูรี่แล้วก็ครีมทารักแร้ของลาลูรี่ด้วยนะคะ เออเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ เป็น บี บี ครีมก็ ไอเนี้ยค่ะ อะไรนะมันชื่อเลยนะ Princess Blink อะค่ะของเรานะคะ ก็ ตรวจผ่านแล้วนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีสารต้องห้าม สารต้องห้ามมันก็จะเป็นพวก เอ่อไฮโดรควิโนน หรือว่าเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อสารประหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ aoy ไม่ให้ขายนะคะ ก็คือว่าในนี้ไม่มีนะคะ ก็ได้ใบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นใบของจี๊บเอง นี่บริษัทเดกาเมรอนนะคะ คอสเมติก แต่ว่าชื่อที่ไอที่อยู่ที่เขาลงเนี่ยมันเป็นที่อยู่ที่บ้านที่บ้านคุณแม่ค่ะ เพราะว่าจิ๊บเนี่ยซื้อบ้านเองอีกหลังนึงคือที่บ้านกลางเมืองใช่ไหมคะ แต่ว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนนี้ไม่ได้ย้ายมาคือบ้านคุณแม่ก็เลยจะขึ้นเป็นที่นี่นะคะ ก็คือว่า ประหลอดก็ไม่มีนะคะ สารต้องห้ามไม่มีก็คือนี้ใบนี้ผ่านแล้วนะคะ ก็คือสำหรับ บี บี ครีมทาผิวของเรานะคะ แล้วก็ตัวที่สอง โอตาเซรั่ม ว่าเออจิ๊บจะขอบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าครีมเนี่ยพวกครีมทาฝ้าเนี่ยเราต้องระวังนิดนึง เพราะว่าครีมทาฝ้าเนี่ยส่วนใหญ่อะมันจะใส่พวกไฮโดรควิโนนหรือว่าสารประหลอดนะคะ เพื่อให้ฝ้ามันหาย แต่ว่าของจิ๊บเนี่ยไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็พวกที่ใส่ครีมที่ใส่เนี่ยเนื้อมันจะเป็นแบบ เหนียวเหนียวหนืดหนืดอะนึกออกปะคะเหมือนวัสลีนเนี่ยครีมเออเนื้อครีมจะออกเหมือนวัสลีนนะคะครีมพวกนั้นจะมีสารต้องห้ามก็ลองเอาไป test ดูเนาะว่าอันไหนมีแต่คือแบบของจิ๊บเนี่ยครีมทาฝ้าเนี่ยปลอดภัยตรงที่มันเป็นเนื้อเจล มันไม่สามารถใส่ไฮโดรควิโนนหรือว่าเอ่อประหลอดลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ แล้วก็ ก็คือครีมทาฝ้าทั้งหลายเนี่ย test ดูเนื้อก็รู้แล้วอะค่ะว่าถ้าเนื้อเป็นเหนียวเหนียวเหมือนวัสลีนอย่างเงี้ยนะคะ คือต้องมีสารอะไรพวกนี้แน่ๆ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าครีมที่เราใช้เออครีมทาฝ้าที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยมันเหนียวอะหรือว่าอย่างที่จิ๊บบอกเนื้อมาจากวัสลีนอะไรเงี้ย คือจิ๊บไม่อยากเอาตัวอย่างมาให้ดูเดี๋ยวมันจะมันการโจมตีครีมอื่นนะคะ แต่ก็คือถ้าแบบเนื้อมันหนืดหนืดเหมือนวัสลีนเลยนะคะ คือหนืดหนืดใสๆแบบ เหมือนวัสลีนอย่างนั้น แต่ว่าสีเนี่ยจะหลากหลายไป ก็ถ้ารู้สึกว่าเนื้อครีมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยลองเอาไปทดสอบดู เพราะว่ามันก็อันตรายเหมือนกันนะคะ ส่วนของจิ๊บเนี่ยกระฝ้า เห็นไหมคะ กระฝ้าแล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็น ของ Decameron Cosmetic เป็นบริษัทที่จิ๊บจดนะคะ ก็คือว่าสารที่ตรวจนะคะ ก็ไม่มีนะคะ เห็นไหมเอ่ย ไม่พบ อืม อันนี้ก็ eye serum นะคะ eye serum ให้ดูข้างหน้าก่อน eye เขาจะเรียกว่า eye เฉย eye cream อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบนี้นะคะ ก็ไม่มีสารต้องห้ามเหมือนกัน แล้วก็ส่วนตัวที่เหลือเนี่ย ที่มันมาช้ากว่าพวกนี้เพราะว่า หนึ่งเนี่ย อย.เขาได้ติมาหลายอย่างอะค่ะ อย่างเช่นแบบ placenta cream ใช่ไหมคะ ของเราเนี่ย อย.เขาก็ให้ปรับน้ำหอมออกค่ะ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ เอ่อ อย.เขาไม่อยากให้แบบใช้ คือ อย.เนี่ยผู้ใหญ่เขาก็เตือนมาว่าไม่อยากให้มันมีน้ำหอมหรือว่าเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะแอลกอฮอล์เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่เข้ากับผิวทุกคนแล้วอาจจะแพ้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งจิ๊บก็เลยปรับน้ำหอมไปกลิ่นของ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ placenta cream เนี่ยมันก็เลยจะเบาบางลงไปบางคนก็จะรู้สึกว่าไม่ชอบกลิ่น แต่ว่ามันก็ปลอดภัยในระยะยาวค่ะ แล้วก็ลดอาการแพ้ได้จริง แล้วจิ๊บจะบอกอีกอย่างนึงนะคะ ครีมเนี่ย พวกครีมแรงๆตามแบบ ตลาดที่เคยใช้มาอย่างครีม ไม่กล้าเอ่ยชื่อเอาไงดีวะ คือแบบอยากจะเตือนว่าครีม เอ่อ ก่อน ก่อนที่จะใช้ครีมของจิ๊บเนี่ย ช่วยรบกวนบอกกับ ตัวแทนจำหน่ายของจิ๊บด้วยนะคะ ว่าเคยใช้ครีมอะไรมาแล้ว เพราะว่ามันจะมีกรณีที่ครีมแรงๆเนี่ยที่เราไม่ให้ใช้อ่ะ มันจะมีอยู่อะค่ะ แล้วก็พอถามถามไปเนี่ย ตัวแทนจำหน่ายเขาจะบอกว่าไม่สามารถใช้ครีมเราได้ คือถ้าใช้ได้ใช้ได้ placenta ตัวเดียว เพราะ placenta เนี่ยจะกระตุ้นเซลล์เซลล์ใหม่ให้มันเกิดขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะทำให้เซลล์เก่าเซลล์เซลล์ผิวที่ถูกทำลายอ่ะมันแข็งแรงขึ้น พอมันแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ยก็ถึงจะกลับมาใช้ Day Night จิ๊บได้ เพราะถ้ามาใช้ Day Night จิ๊บเนี่ยน่าจะเป็นสิวรอบ แล้วคืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบสิวรอบคางอ่ะ ถ้าขึ้นตรงเนี้ย รอบคางตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเส้นเลือดฝอยนิดๆอย่างเงี้ย ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่ามันไม่ได้แพ้ครีมค่ะ แต่คือมันผิวติดสเตียรอยด์นะคะ ก็ข้อมูลผิวติดสเตียรอยด์เนี่ยเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาลง อินสตาแกรม ให้อ่านดูนะคะ ว่าผิวติดสเตียรอยด์เนี่ยมีอาการยังไงนะคะสำหรับครีมที่รักษาผดผื่นได้เร็วๆอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะใส่สเตียรอยด์ลงไป เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยเขาจะไปรักษาพวกผดผื่นนี้ได้ แต่ว่าถ้าติดถ้าผิวติดสเตียรอยด์ไปแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้ครีมอื่นยาก คือว่าเราต้องทนให้หน้าเป็นสิวรอบปาก แล้วก็เป็นเส้นเลือดแตกตามแบบ เนี่ยค่ะแถวๆเนี้ย เป็นปีเลยนะคะ กว่าจะหายก็คือถ้าหาหมอ หมอเขาก็ได้ได้แต่ ให้เราใช้สเตียรอยด์เหมือนกัน แต่ว่าค่อยๆปรับระดับลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะใช้ครีมจิ๊บเนี่ย จิ๊บรบกวนให้สอบถามกับตัวแทนจำหน่ายก่อนนะคะว่า ผิวของตัวเองอะใช้ได้ไหม <laughs> เพราะว่าผิวพวกเนี้ย เออถ้าเป็นผิวติดสเตียรอยด์มาหรือผิวโดนครีมแรงๆมาอย่างงี้ใช่ไหมคะ มาเจอครีมจิ๊บเนี่ยบางทีมันช่วยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าครีมของจิ๊บอะมัน มันไม่ได้มีสารพวกนั้นนะคะ มันก็ไม่ไม่สามารถทำให้ผิวพวกนี้หายได้ แล้วเขาก็จะเข้าใจว่าแพ้ครีมจิ๊บแพ้ครีมจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีต้องดูด้วยอะค่ะ ว่ามันมาจากสเตียรอยด์เนาะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปอย่างเงี้ยจะมาอัดให้ดูอีกนะ อธิบายเรื่องครีมเรื่องผิวอีกนะคะ โอเค คลิปนี้มันยาวแล้วไปละ บ๊ายบาย